พันช์ไลน์คู่หูคนใหม่ของโจ๊กเกอร์เปิดศึกกับฮาร์ลีย์ควินการพบเจอกันครั้งแรกฮาร์ลีย์ยังนึกว่าพันช์ไลน์เป็นแฟนคลับตัวเองอยู่เลยพันช์ไลน์เธอเนี่ยหมั่นไส้ฮาร์ลีย์และรอโอกาสนี้มานานฮาร์ลีย์เป็นคนสนิทโจ๊กเกอร์แต่กลับอยากจะเปลี่ยนเขาพันช์ไลน์ชอบที่โจ๊กเกอร์เป็นบ้าแบบนี้แหละเธอมีมีดมีอาวุธคู่ใจส่วนฮาร์ลีย์ก็ใช้ค้อนมาเลตเป็นอาวุธประจำตัวด้วยความที่ฮาร์ลีย์เนี่ยรู้สึกสงสารพันช์ไลน์นะก็เลยประเมินความสามารถคู่ต่อสู้คนนี้ต่ำไปโดนปาดคอไปแบบไม่ตั้งตัวและโดนโยนลงน้ำแมตช์แรกนั้นพันช์ไลน์ชนะฮาร์ลีย์ไปแบบชิลๆจนฮาร์ลีย์เนี่ยหายไปนานเลยและเมื่อพันช์ไลน์ได้เผชิญหน้ากับแบทแมนเขาก็โดนยาหลอนประสาทฮาร์ลีย์ควินก็โผล่มาช่วยแบทแมนพาไปที่กบดานของ Poison Ivy โจ๊กเกอร์เขาก็แนะนำพันช์ไลน์ว่าถ้าอยากจะจัดการฮาร์ลีย์เนี่ยต้องเล็งที่หัวใจก็เลยได้รู้ว่าฮาร์ลีย์ไปซ่อนอยู่กับไอวี่นั่นเองพันช์ไลน์ถือปืนไฟกะจะมาเล่นฮาร์ลีย์เลยฮาร์ลีย์ก็ต้องอุ้มแบทแมนหนีเพราะเขาสลบอยู่ทั้งคู่ก็สู้กันอย่างดุเดือดแมตช์แรกฮาร์ลีย์ยอมอ่อนก็ให้แต่คราวนี้โดนจัดหนักแน่พันช์ไลน์จึงแขวะอดีตฮาร์ลีย์เพื่อจี้ใจดำว่าก็โง่เองที่ไปโดนโจ๊กเกอร์หลอกใช้สำหรับตัวพันช์ไลน์เองน่ะเธอมีอุดมการณ์มากกว่าฮาร์ลีย์แต่ฮาร์ลีย์ก็เถียงนะว่าทั้งคู่ก็เหมือนกันนั่นแหละฮาร์ลีย์คิดว่าเขามีหัวใจส่วนพันช์ไลน์คิดว่าโจ๊กเกอร์มีสมองมันชอบปั่นหัวคนเล่นๆเธอทั้งสงสารแต่ก็ต้องขออัดพันช์ไลน์ให้ตื่นจากโลกมโนสักทีพันช์ไลน์ก็อยากพิสูจน์ให้เห็นว่าต่อให้ไม่มีแบทแมนโจ๊กเกอร์ก็ยังจะคงมีอุดมการณ์เช่นเคยจึงตรงดิ่งหวังไปปลิดชีพแบทแมนที่สลบอยู่แล้วแบทแมนก็ฟื้นขึ้นมาพอดีด้วยความอ่อนประสบการณ์ทำให้เธอประมาทบรรดารุ่นพี่เห็นแบทแมนฟื้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยโดนแบทแมนรวบทันทีแมตช์นี้ถึงแบทแมนจะเป็นคนจัดการพันช์ไลน์แต่ก็เพราะฮาร์ลีย์ควินช่วยชีวิตแบทแมนเอาไว้เธอจึงนำคะแนนตีเสมอได้